สวัสดีครับพี่น้อง เรากำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 แล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึงหนังสือปฐมกาลบทที่ 21 ถึง 23 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ต่อมาทั้งอับราฮัมและซาราก็อยู่อาศัยในดินแดนที่กษัตริย์อาบีเมเลกยกให้อย่างสุขสบายนะครับ จนเวลาผ่านไปได้1 ปี พระเจ้าก็มาปรากฏอีกครั้งตามที่เคยตรัสไว้ และทำให้ทั้งคู่ก็ได้มีลูกชายตามพระสัญญา ซึ่งตอนนี้คุณอับราฮัมก็มีอายุ100 ปี ส่วนนางซาราก็มีอายุ 91 ปีแล้วนะครับ แล้วพวกเขาก็ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าอิสอัค นางซารา กลัวว่าลูกชายของสาวใช้ คือนางฮากา ที่ชื่ออิสมาเอล จะมามีส่วนในมรดกด้วย จึงขับไล่นางกับลูกไป และทั้งแม่และลูกก็ต้องไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารอย่างเจ็บปวดขมขื่นใจนะครับ และต่อมานางฮากา ก็หาผู้หญิงชาวอียิปต์มาแต่งงานกับอิสมาเอล แล้วอิสมาเอลก็มีลูกหลานกลายเป็นชาวอียิปต์บ้าง ปาเลสไตน์บ้าง และก็เป็นพวกชาวอิหร่านกับอาหรับในยุคนี้นะครับ ชนเผ่านี้จึงแค้นฝังหุ่นชาวอิสราเอลมาจนถึงทุกวันนี้ คุณจะเห็นข่าวว่าตอนนี้ อิหร่านกำลังทำสงครามดุเดือดกับอิสราเอลอยู่นะครับ ฝ่ายอิหร่านและพวกประเทศอาหรับก็มีบรรพบุรุษคืออิสมาเอลคนนี้นี่เอง ส่วนฝ่ายอิสราเอลก็มีบรรพบุรุษคืออิสอัค สองเผ่านี้ก็ต่อสู้กันมาตลอดเพราะปัญหาแย่งดินแดนกันนะครับ มันก็เกิดจากการที่คุณอับราฮัมไม่เชื่อวางใจพระสัญญาของพระเจ้าที่จะประทานลูกชายให้ ก็เลยไปเอาสาวใช้มาเป็นเมียเพื่อจะได้ลูกตามที่นางซาราบอกให้ทำ พูดง่ายๆก็คือเขาก็ไปทำผิดแผน master plan ของพระเจ้าไป ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ และก็อาจกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมาในปฐมกาลบทที่ 22 อิสอัคก็เริ่มโตขึ้นก็คงจะประมาณวัยประถมนะครับ พระเจ้าก็มาปรากฏต่ออับราฮัมอีกครั้ง คราวนี้มาสั่งให้อับราฮัมถวายลูกชายเป็นเครื่องเผาบูชา โดยให้เดินทางไปยังภูเขาลูกหนึ่งที่แคว้นโมริยา นักวิชาการพระคัมภีร์กล่าวว่าน่าจะเป็นบริเวณภูเขาที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนในเยรูซาเล็มนั่นแหละครับ มันก็สะท้อนถึงการที่พระเจ้ายอมเสียสละลูกชายสุดที่รักคนเดียวเพื่อไถ่บาปให้กับคนทั้งโลกนั่นเอง อับราฮัมพาลูกชายเดินทางไปภูเขาลูกนี้ มีระยะทางประมาณ 80 กิโลเลยนะครับ ใช้เวลาถึง 3 วัน นักวิชาการพระคัมภีร์ก็กล่าวว่าตรงนี้เป็นการสะท้อนถึงการสิ้นพระชนและคืนพระชนในวันที่ 3 ของพระเยซูนะครับ พี่น้องครับระหว่างทางขึ้นเขา เจ้าอิสอัคก็ถามพ่อของเขาด้วยความสงสัยว่า พ่อครับฟืนกับไฟก็มีแล้วแต่ลูกแกะสำหรับเป็นเครื่องเผาถวายบูชาอยู่ที่ไหนล่ะครับ อับราฮัมก็ตอบไปว่าลูกเอ๋ย พระเจ้าจะจัดเตรียมลูกแกะสำหรับเผาบูชาไว้ให้เอง แล้วก็พาลูกชายเดินขึ้นเขาต่อไปนะครับ พอมาถึงตามสถานที่ที่พระเจ้าบอกไว้ อับราฮัมก็จัดการมัดลูกชายวางบนฟืนเหนือแท่นบูชา แล้วก็เอื้อมมือหยิบมีดจะฆ่าลูกชายของตนนะครับ แต่ทันใดนั้นเองทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ร้องตะโกนลงมาจากฟ้าสวรรค์ห้ามเขาไว้ว่า อับราฮัม อับราฮัม อย่าแตะต้องเด็กคนนี้ บัดนี้พระเจ้ารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้หวงลูกชายของเจ้า แม้จะเป็นลูกชายเพียงคนเดียว แล้วอับราฮัมก็เงยหน้าไปเห็นลูกแกะตัวหนึ่งที่เขาของมันเกี่ยวติดกับพุ่มไม้นะครับ จึงไปจับแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาแทนลูกชายของตน แล้วทูตสวรรค์ก็ร้องตะโกนจากฟ้าสวรรค์ลงมาเป็นครั้งที่สองว่า พระเจ้าประกาศว่าด้วยเหตุที่เจ้าเชื่อฟังไม่ได้หวงแม้กระทั่งลูกชายตัวเอง ซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้า เราจะอวยพรเจ้าแน่ และจะทำให้ลูกหลานของเจ้ามีมากมาย ดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ดุจเม็ดทรายในท้องทะเล ลูกหลานเจ้าจะครอบครองเมืองต่างๆของเหล่าศัตรูของเจ้า และทุกประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเชื้อสายของเจ้า เพราะเจ้าได้เชื่อฟังเรา จากนั้นอับราฮัมก็พาลูกชายเดินทางกลับบ้านที่เมืองเบเออร์เชบา และในปฐมกาลบทที่ 23 ต่อมา นางซาลาอายุได้ 127 ปี ก็ตายลงนะครับ อับราฮัมก็ไปซื้อที่ดินผืนหนึ่งเพื่อฝังศพให้แก่เมียของตน ซึ่งอยู่บริเวณเมืองเฮโบรนนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกด stop หยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกเหตุใดอับราฮัมจึงฆ่าลูกชายตัวเอง เพื่อถวายเป็นเครื่องเผาบูชา ตรงนี้สะท้อนถึงพระลักษณะใดของพระเจ้า และสะท้อนถึงอะไรในตัวอับราฮัม ประเด็นที่สองคำถามคือ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำแบบเดียวกับอับราฮัมหรือไม่อย่างไร ให้คุณหยุดชั่วขณะและสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่า คุณได้รับเรมาพิเศษอะไร ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับสำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ ประเด็นแรกตรงนี้สะท้อนถึงพระลักษณะหนึ่งที่โดดเด่นของพระเจ้านะครับ คือ พระเจ้าจะชอบทดสอบความเชื่อและการเชื่อฟังของเรานะครับ คุณจะพบว่าในพระคัมภีร์ก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่พระเจ้าทดสอบการเชื่อฟังของหลาย ๆ คนนะครับ เป็นการลองใจนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์ 1 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อ 22 ที่กล่าวว่า แต่ซามูเอลตอบว่า พระยาเวห์ชอบใจในเครื่องเผาบูชาและสัตวบูชา เท่าๆกับการเชื่อฟังเสียงของพระยาเวห์หรือยังไง ไม่เลย เพราะการเชื่อฟังก็ดีกว่าการถวายเครื่องเผาบูชา การยอมฟังก็ดีกว่าไขมันของพวกแกะตัวผู้ เห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้าพอใจการเชื่อฟังมากกว่าการถวายเครื่องเผาบูชานะครับ ดังนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าพอใจสิ่งที่อับราฮัมเอามาเผาบูชานะครับ แต่พอใจการเชื่อฟังของอับราฮัม ในเฉลยธรรมบัญญัติก็กล่าวว่า ใครเชื่อฟังก็จะได้รับการอวยพร ส่วนใครไม่เชื่อฟังก็จะถูกแช่งสาป ตัวอย่างเช่น กษัตริย์ซาอูลก็มักทำอะไรไม่เชื่อฟัง หรือเชื่อฟังแค่ครึ่งๆกลางๆ จึงถูกปลดกลางอากาศ แถมไม่ตายดีเลยนะครับ ส่วนกษัตริย์ดาวิดเชื่อฟังแทบทุกเรื่อง จึงเจริญรุ่งเรืองได้รับพระพรมากมายไงล่ะครับ พี่น้องที่รัก การทดสอบที่ดูเหมือนจะโหดร้ายมากก็คือจะต้องฆ่าลูกชายตัวเอง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่อับราฮัมจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะครับว่าเขาจะยอมเชื่อฟังพระเจ้า หรือจะหวงลูกชายตัวเองเอาไว้ มันเป็นข้อสอบที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์เรานะครับ อับราฮัมไม่ลังเลที่จะทำก็เพราะเขามีใจเชื่อฟังเต็มร้อย พร้อมจะยอมเสียลูกชายสุดที่รักเพียงคนเดียว แสดงว่าเขามาถึงจุดที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ พี่น้องครับคริสเตียนเราเมื่อได้รับการอวยพรอะไร ก็มักจะหลงรักพระพรนั้น และกอดมันไว้แน่น พระพรจึงมักจะจบลงแค่ตรงนั้นเองนะครับ คือถ้าคุณอับราฮัมไม่ยอมเชื่อฟังทำตาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาก็คงได้แค่กอดพระพรในการมีลูกชายคนเดียวไปตลอดชีวิต ก็คงได้แค่นั้นแหละครับ แต่เมื่อเขาแสดงออกถึงการเชื่อฟังอย่างเต็มร้อย ยอมสละพระพรที่ได้รับ ก็กลายเป็นว่า เขาก็เลยได้รับพระพรยิ่งใหญ่กว่านั้น คือมีลูกหลานมากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ดังนั้นการเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มร้อย จึงเป็นกุญแจไขประตูแห่งพระพรที่ล้นหลามนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะถ้าคุณกอดอะไรเอาไว้แน่น สิ่งนั้นจะกลายเป็นรูปเคารพของคุณนะครับ ถ้าอับราฮัมกอดลูกชายอิสอัคเอาไว้แน่น ไม่ยอมเชื่อฟังทำตามที่พระเจ้าบอก นั่นก็แปลว่า ลูกชายของเขาคือรูปเคารพของเขานั่นเอง เขากำลังนมัสการลูกชายของเขาเองนะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าคำว่านมัสการความหมายที่แท้จริงคืออะไร นมัสการแปลว่า การให้คุณค่ากับสิ่งนั้นสำคัญสูงสุด คือถ้าคุณนมัสการพระเจ้า ก็แปลว่าคุณเห็นคุณค่าความสำคัญของพระเจ้าสูงกว่าสิ่งอื่นใด แต่ถ้าคุณเห็นคุณค่า ของการมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเหนือสิ่งอื่นใด ก็แปลว่าคุณกำลังนมัสการเงินทอง และไม่ได้นมัสการพระเจ้านะครับ หรือถ้าคุณเห็นคุณค่าของสามีของคุณ หรือภรรยาของคุณเหนือสิ่งอื่นใด ก็แปลว่าคุณกำลังนมัสการสามีหรือภรรยาของคุณนะครับ และไม่ได้นมัสการพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นบททดสอบของพระเจ้าที่มีต่ออับราฮัมตอนนี้ ไม่ใช่เพียงทดสอบแค่ว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เท่านั้น แต่มันเป็นการทดสอบอีกอย่างคือ ทดสอบว่าเขากำลังนมัสการอะไรที่มาเหนือนมัสการพระเจ้าอยู่หรือเปล่า พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้คริสเตียนเรานมัสการสิ่งใดๆเหนือพระเจ้านะครับ ซาตานต้องการให้ชาวโลกนมัสการมัน และเลิกที่จะนมัสการพระเจ้า อับราฮัมเขากล้าที่จะฆ่าลูกชายตัวเอง เพื่อถวายเป็นเครื่องเผาบูชา มันก็แสดงถึงการนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงสอบผ่านข้อสอบข้อนี้นะครับ และจึงได้รับการอวยพรอย่างล้นเหลือ ตรงนี้ลึกซึ้งมากนะครับ ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณกำลังนมัสการอะไร ที่เป็นรูปเคารพของคุณอยู่หรือเปล่า คำว่ารูปเคารพไม่ได้หมายถึงแค่ เฉพาะรูปปั้นต่างๆ ที่เอามากราบไหว้บูชาเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึง คุณเห็นว่าสิ่งนั้น มันจะมีอำนาจช่วยคุณได้ดีกว่าพระเจ้า ตัวอย่างเช่น คนที่บูชา AI ในยุคนี้ว่ามันมีความฉลาด มีอะไรก็เอาแต่ปรึกษา AI ซึ่งอีกหน่อยชาวโลกก็จะยิ่งหันไปบูชามัน แล้วก็จะไม่มีใครสนใจที่จะมาอธิษฐานขอคำปรึกษาจากพระเจ้า นี่ก็คือตัวอย่างการเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีที่มาเหนือกว่าพระเจ้าไงล่ะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ใช้เทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์สมัยใหม่ซะเลยทีเดียวนะครับ ผมเองก็ใช้ AI บ่อยๆ ในการแก้ปัญหานะครับ แต่ผมก็จะเตือนตัวเองเสมอว่า อย่าไปยกย่องบูชามันเกินขอบเขตจนเห็นความสำคัญของมัน เห็นคุณค่าของมันเหนือกว่าพระเจ้านะครับ เพราะว่าในปลายยุคสุดท้ายนี้ พวกเราก็มักจะเผลอไปยกย่องสิ่งต่างๆ ว่ามันมีพลังอำนาจเหนือพระเจ้า เช่น พลังอำนาจของเงินทอง พลังอำนาจของสื่อโซเชียล พลังอำนาจของเทคโนโลยี ซึ่ง พลังอำนาจเหล่านี้ก็ล้วนมีผลให้พวกเราทำบาปมากขึ้น คำว่าทำบาปนี้ ความหมายที่แท้จริงก็แปลว่าการไม่เชื่อฟังพระเจ้าไงล่ะครับ ดังนั้นในปลายยุคสุดท้าย มนุษย์จึงหยิ่งยโสไม่เชื่อฟังพระเจ้ากันเลย ไม่มีความยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทำสิ่งที่พระเจ้าสะอิดสะเอียน จนใกล้จะถึงวันพิพากษาโลกแล้ว จะเหลือรอดก็แค่คนที่สำนึกได้ และขึ้นเรือโนอาห์ซึ่งก็คือเรือพระเยซูเท่านั้น ที่จะรอดจากภัยพิบัตินะครับ ดังนั้นคริสเตียนเราต้องรีบไปเตือนชาวโลก ให้หันมานมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์นะครับ เพื่อจะได้รอดพ้นจากภัยพิบัติของการพิพากษาไงล่ะครับ เอาละครับคราวนี้ก็มาใคร่ครวญประเด็นที่2คำถามคือ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำแบบเดียวกับอับราฮัมหรือไม่อย่างไร พี่น้องครับสำหรับผม ถ้าจะต้องเอาลูกชายสุดที่รักไปเผาบูชาแถมเป็นลูกชายคนเดียวที่รอคอยมานานกว่าจะมีลูกคนนี้ก็อายุป่าเข้าไปถึง100 ปีแล้ว ก็คงจะต้องคิดหนักเลยล่ะครับพี่น้องคงจะนอนไม่หลับไปหลายคืน สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับ ผมก็จะต้องพิจารณาให้แน่ใจที่สุดว่าเสียงที่ได้ยิน ที่บอกให้เอาลูกชายไปเผาบูชา เป็นเสียงของพระเจ้าจริงหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเสียงของมารซาตานหรือเสียงของตัวเองก็ได้นะ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะครับ คือการที่คุณจะเชื่อฟังพระเจ้าได้นั้น คุณจะต้องแน่ใจก่อนนะครับว่า คุณได้ยินพระสุรเสียงถูกต้องจริงๆหรือเปล่า มิฉะนั้นคุณก็อาจจะตัดสินใจผิดแล้วก็จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมเห็นคริสเตียนบางคนก็สุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับพออ่านพระคัมภีร์แล้ว ก็เกิดกิเลสตัณหาอยากได้รับการอวยพรมั่งคั่งร่ำรวยเร็วๆ พอเห็น อับราฮัมเอาลูกชายไปฆ่าเพื่อถวายบูชาแล้วก็จะได้รับการอวยพรอย่างล้นเหลือ จึงรีบทำตามทันที ตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ คือเวลาคุณไปแบ่งปันเรื่องนี้กับใคร คุณต้องไม่ลืมที่จะพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ มิฉะนั้นอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมพ่อฆ่าลูกเกิดขึ้นได้นะครับ คือคนในยุคนี้ก็มักจะมีกิเลสตัณหาอยากได้รับพระพรเร็วๆมากๆแล้วก็อาจจะรีบไปฆ่าลูกเพื่อบูชายัญพระเจ้าเพราะอ่านพระคัมภีร์แล้วก็คิดไปเองแบบนี้นะครับ ให้เรามาใคร่ครวญถึงชีวิตของอับราฮัมกันดูก่อนนะครับทำไมเขาจึงมีความเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้าเต็มร้อยขนาดนี้กล้าที่จะเอาลูกไปฆ่าเผาบูชาโดยไม่ลังเล มันมีที่มาที่ไปนะครับ ประการแรกสำคัญที่สุดคือคุณอับราฮัมนี่เขาฟังเสียงพระเจ้าได้นะครับ ตั้งแต่ตอนอายุ75ปีที่พระเจ้าก็มาบอกให้เขาออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากครัวเรือนของบิดาแล้วไปยังดินแดนที่พระองค์จะบอกให้รู้ภายหลัง แล้วคุณอับราฮัมก็เชื่อฟังทำตาม มันก็เพราะเขาได้ยินเสียงของพระเจ้าไงล่ะครับ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเชื่อฟังทำตามพระเจ้าคุณจึงต้องมีทักษะที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจนซะก่อนนะครับ จะทำได้อย่างไร ก็โดยขยันเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่คุณได้ติดตามฟังคลิปในซีรีส์ต่างๆของผมไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ แล้วคุณก็จะค่อยๆคุ้นเคยกับเสียงของพระเจ้าแล้วก็จะไม่โดนมารหลอกลวงไงล่ะครับ ต่อมา คุณอับราฮัมก็เดินไปกับพระเจ้าอีกหลายปีนะครับจนอายุได้100 ปี เขาจึงจะมีลูกชายชื่ออิสอัคตามพระสัญญา นี่ก็แปลว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตติดสนิทกับพระเจ้านานถึง25 ปีเลยนะครับจาก75 ปีมาจนถึง100 ปี แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่พระเจ้าจะพิพากษาเมืองโสโดม เขาก็มีความสนิทสนมกับพระเจ้าถึงขั้นสามารถเจรจาต่อรองกับพระเจ้าได้ว่าขอเพียงมีคนชอบธรรมแค่10คนก็อย่าทำลายเมืองโสโดม เห็นไหมครับพี่น้อง นอกจากจะฟังเสียงของพระเจ้าได้แล้ว คุณยังจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี อาจจะเป็น 25 ปีเหมือนอับราฮัมนะครับ ในการพัฒนาความสัมพันธ์จนสนิทสนมกับพระเจ้าด้วยนะครับ กรณีคุณอับราฮัมเขาใช้เวลาถึง 25 ปี กว่าจะมีลูกชายอิสอัค และกว่าลูกเขาจะโตขึ้นเป็นวัยปฐม อับราฮัมก็คงจะต้องใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้าไปถึง 30 กว่าปีนั่นแหละครับ คือเขาต้องฟังเสียงของพระเจ้าได้ แล้วก็ต้องใช้เวลาสนิทสนมกับพระเจ้ายาวนานถึง30 กว่าปีเลย กว่าจะมาถึงจุดที่พระเจ้าทดสอบเขา ไม่ใช่จู่ๆพระเจ้าจะส่งข้อสอบยากๆนี้มาให้คุณตั้งแต่คุณเป็นผู้เชื่อใหม่ป้ายแดง ยังไม่รู้อิโนเอเนยังฟังเสียงพระองค์ไม่ได้นะครับ ดังนั้น กุญแจสำคัญของการเป็นคริสเตียนที่จะเกิดผลมาก แบบที่เรียกว่าเป็นไปตามแผนของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่แผนของคุณเอง ก็คือข้อแรก คุณจำเป็นต้องฟังเสียงของพระเจ้าได้ก่อนนะครับ ข้อ 2 เมื่อฟังเสียงของพระเจ้าได้แล้ว ก็ต้องกล้าๆที่จะเชื่อฟังด้วยนะครับ ถ้าคุณพยายามทำข้อ 2 คือพยายามที่จะเชื่อฟังพระเจ้า แต่ข้อแรกยังทำไม่ได้ คือยังฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้ คุณก็อาจจะโดนมารหลอก และก็ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนะครับ คือต่อให้คุณมีฤทธิ์อำนาจ มีไฟพระวิญญาณเต็มล้น มีของประทานล้นเหลือกับผีหรือรักษาโรคได้ หรือทำการอัศจรรย์ได้มากมาย หัวเราะร้องไห้เต็มเปี่ยมด้วยไฟพระวิญญาณมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้ คุณก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือของซาตาน แล้วก็ใช้ฤทธิ์อำนาจนั้นไปในทางที่ผิดแผนของพระเจ้าได้นะครับ เพราะคุณไปหลงเชื่อฟังเสียงของมารแทนที่จะเป็นเสียงของพระเจ้าไงล่ะครับ ดังนั้นการฟังเสียงพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง จึงมีความสำคัญเป็นอันดับแรกครับ พี่น้องที่รักผมเองเดินกับพระเจ้ามา 20 กว่าปี มีหลายครั้งพยายามจะเชื่อฟังพระเจ้า แต่ปัญหาคือฟังเสียงของพระเจ้าผิดเพี้ยนไป จึงทำให้ชีวิตเดี้ยงก็หลายครั้งนะครับ ดังนั้นผมจึงให้ความสำคัญกับการฝึกฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าให้ได้มากที่สุด ในช่วงถูกล็อกดาวน์โควิดหลายปี จึงเป็นโอกาสดีที่ผมเอาเวลาทุกเช้าวันละ 2-3 ชั่วโมง มาเข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อฝึกฟังพระสุรเสียง แล้วก็ได้นำมาแบ่งปันในคลิปซีรีส์ต่างๆ จนเดี๋ยวนี้ก็ 500 กว่าคลิปแล้วนะครับ มีผู้กดติดตามก็ประมาณเกือบหมื่นคนแล้ว ถ้าคุณติดตามรับฟังคลิปเฝ้าเดี่ยวของผมไปเรื่อยๆ ทุกๆวัน และคอยกด stop เพื่อหยุดอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วย หูฝ่ายวิญญาณของคุณก็จะเปิดออก และคุณก็จะค่อยๆได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ครับ ทำไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อน เดี๋ยวคุณก็จะคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์เอง และ ก็อย่ามาให้ผมถามพระเจ้าแทนคุณนะครับ มีพี่น้องหลายคนโทรมาขอให้ผมอธิษฐานถามพระเจ้าแทนเขา พี่น้องครับผมอธิษฐานเผื่อได้ในปัญหาของคุณนะครับ แต่ไม่ใช่จะมาถามพระเจ้าแทนคุณ ผมขอหนุนใจให้คุณฝึกถามพระเจ้าด้วยตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เจิมผมให้เป็นผู้เผยพระวจนะที่จะมาเที่ยวบอกใครต่อใครว่าพระเจ้าตรัสถึงชีวิตของคุณไว้อย่างไร ผมถูกเจิมแค่ให้นำความรู้ความเข้าใจพระวจนะมาแบ่งปันให้เข้าใจง่ายๆ แต่คุณฟังแล้วคุณก็ต้องนำไปปฏิบัติด้วยตัวคุณเองนะครับ ผมไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าแทนคุณได้นะครับ คุณต้องอุทิศเวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ด้วยตัวคุณเอง ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณแล้ว คุณรู้ไหมครับว่า พระองค์ก็พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันกับคริสเตียนเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณยอมเสียสละเวลา วันละหลายๆชั่วโมงมาสนทนาคุยกับพระองค์ จนสนิทสนมแล้ว คุณก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลยตลอดชีวิตนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าต่อให้คุณขยันรับใช้พระเจ้ามากแค่ไหน ด้วยจิตใจที่เชื่อฟังมากแค่ไหน แต่ว่าถ้าคุณฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้ มันก็จะมีปัญหานะครับ คุณจะเห็นพระคัมภีร์ทั้งเล่ม จะมีบันทึกไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่าอย่างนั้น พระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้กับคนนั้นคนนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง พวกเขาก็ล้วนได้ยินเสียงของพระเจ้านะครับ ดังนั้น ถ้าคุณยังไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า แล้วคุณขยันรับใช้พระเจ้าด้วยความเชื่อฟัง มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะคุณจะทำให้เสียแผนของพระเจ้าไป แทนที่จะเกิดผลมาก กลายเป็นเกิดผลน้อย หรืออาจจะเดี้ยงไปเลย เพราะไปฟังเสียงของพระเจ้าผิดๆ แล้วก็โดนมารหลอกลวง แล้วก็กลายไปทำตามแผนของมารโดยไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมาในรูปของการกลายเป็นคริสเตียนที่สุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนั่นเองแหละครับ ขอหนุนใจให้ฝึกสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากที่สุด ถ้าคุณไม่รู้จะทำยังไง ก็ลองไปค้นหารับฟังคลิปที่ผมทำไว้แล้วในซีรีส์เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้า และซีรีส์ผมคุยอะไรกับพระเจ้า เป็นตัวอย่างนะครับ ค้นหาได้ใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลข 1 หรือ 2 หรือ 3 ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข 1 ถ้าคุณพยายามเชื่อฟังทำตามธรรมเนียมปฏิบัติของโบสถ์ ทั้งไปนมัสการพระเจ้าไม่เคยขาด ทั้งถวายสิบลดเต็มขนาด ทั้งขยันขันแข็งรับใช้พระเจ้า คุณพยายามเชื่อฟังสุดๆ แต่คุณยังฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้เลย คุณไม่รู้ว่าพระเจ้าสื่อสารกับคุณวิธีไหนอย่างไร คุณไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจน แบบที่อับราฮัมได้ยิน คุณเชื่อฟังพระเจ้าก็เพราะได้ยินคนอื่นพูดว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คุณไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าด้วยตัวคุณเองเลย วันนี้รู้ตัวแล้ว และสิ่งแรกที่จะพยายามทำคือ จะเข้าเฝ้าพระเจ้าและฝึกฟังเสียงของพระองค์ให้ได้ เพื่อจะมีชีวิตที่เกิดผลมากตามแผนของพระเจ้าได้แบบอับราฮัม ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสกับคุณแล้ว ไม่ว่าจะมาทางนิมิต หรือได้ยินกับหู หรือได้ยินเสียงในใจ หรือได้รับรู้สัญญาณบางอย่าง ที่คุณรู้แน่ว่ามาจากพระเจ้า คุณเคยรู้แล้วว่าพระเจ้าพูดอะไรกับคุณ และคุณก็เชื่อฟังทำตามเสียงนั้นได้ทุกครั้ง ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ พิมพ์เลข3ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงของพระเจ้า แต่คุณยังไม่กล้าเชื่อฟังทำตาม หรืออาจจะหลงลืมไปแล้ว จนไม่ได้เชื่อฟังทำตาม หรืออาจจะไม่มั่นใจว่าเป็นเสียงของพระเจ้าจริงๆ จึงไม่ได้เชื่อฟังทำตาม ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข3ครับ เอาละครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ หลังจากที่นางซาลาตายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับพ่อลูกคู่นี้ อับราฮัมมีชีวิตเป็นอย่างไรต่อไป อิสอัคมีชีวิตเป็นอย่างไรต่อไป แผนของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาเป็นอย่างไรต่อไป อย่าพลาดติดตามเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร